ยะฮูยามเย็นมาฟังเพลงลูกทุ่งลูกทุ่งเพลิดเพลินสาระดีเวลานี้ 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาวันจันทร์ถึงศุกร์ติดตามรายการตะวันบ้านทุ่งฟังพร้อมกันตอนนี้ที่นี่สวท.ตรัง 91.25 เมกะเฮิรตซ์
สำหรับในช่วงบอกข่าวเล่าเรื่องค่ะมีข่าวสารมาบอกคุณผู้ฟังกันนะคะโดยทางนายกรัฐมนตรีก็เน้นย้ำเกี่ยวกับการบริหารสถานการณ์โควิด -19 ให้มีการสอดคล้องกับสถานการณ์ของโรคผู้ป่วยโควิด -19 ก็ต้องเข้าถึงระบบรักษาอย่างทั่วถึงและรวดเร็วขณะที่กระทรวงสาธารณสุขนั้นก็ได้เพิ่มแนวทางการรักษาแบบเจอแจกจบควบคู่กับ HICI ค่ะซึ่งจะเริ่มพรุ่งนี้แล้วนะคะ1มีนาคมนี้นายธนากรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็บอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั้นได้กำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ดูแลผู้ป่วยโควิด -19 เข้าถึงระบบรักษาอย่างทั่วถึงและรวดเร็วโดยกระทรวงสาธารณสุขก็จะเพิ่มเติมแนวทางการดูแลผู้ติดเชื้อโควิด -19 แบบเจอแจกจบเป็นผู้ป่วยนอกไม่ต้องนอนโรงพยาบาลควบคู่ไปกับระบบการดูแลรักษาที่บ้านหรือว่าชุมชนนะคะก็คือ HI หรือ CI โดยเมื่อผู้ป่วยได้ยืนยันผลบวกนะคะด้วย ATK แล้วและได้ทำการแจ้งขอรับการเข้ารักษาในระบบแพทย์ก็จะพิจารณาจ่ายยารักษา3สูตรด้วยกันนั่นก็คือ ได้แก่ยา ฟาวิพิราเวียนะคะยาฟ้าทลายโจรยารักษาตามอาการอย่างเช่นยาลดไข้นะคะแก้ไอลดน้ำมูกนะคะรวมไปถึงตามอาการของผู้ติดเชื้อได้ทั้งนี้เพื่อจะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ติดเชื้อในการเข้าถึงบริการแล้วก็เชื่อมโยงเข้าสู่โรคที่ดูแลได้ด้วยตนเองโดยจะเริ่มในวันที่1มีนาคมนี้ซึ่งก็สอดคล้องกับแนวทางในการบริหารจัดการโรคโควิด -19 ซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนผ่านจากโรคระบาดใหญ่เป็นโรคประจำถิ่นเมื่อโรคนั้นมีการลดความรุนแรงลงค่ะไม่มีภาวะอันตรายแล้วก็ประชาชนมีภูมิต้านทานจากการฉีดวัคซีนตามนโยบายของรัฐบาลแล้วซึ่งท่านนายกเองก็มีการฝากความห่วงใยถึงพี่น้องประชาชนที่ฉีดวัคซีนครบเกณฑ์และรวมกลุ่ม 608 รวมไปถึงผู้ได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นแล้วว่าต้องไม่ประมาทแล้วก็ยังคงขอให้งดเข้าสถานที่เสี่ยงงดร่วมกิจกรรมกลุ่มให้ชะลอการเดินทางทำงานที่บ้านนะคะหรือว่า work from home รวมถึงการปฏิบัติตามมาตรการด้วยอย่าง Universal Prevention ให้สวมหน้ากากหมั่นล้างมือเว้นระยะห่างค่ะซึ่งกระทรวงสาธารณสุขก็ยังคงมีการประกาศระดับการเตือนภัยโรคไวรัสโควิด -19 ไว้ที่ระดับ 4 จนถึงขณะนี้ด้วยค่ะ